สวัสดีครับอยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อนะครับ เกือบเต็มแล้วครับ น่าจะไล่ดินพวกกองกองนี้ลงไปก็น่าจะเต็มแล้วแหละ จะไปทางไหนครับเสียดปูนครับ สภาพแต่ละคันนี่เลอะเทอะเลยครับ โอ้ ลั่นลั่นลั่น โอ้ยใจเย็นใจเย็น อีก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  ไม่มีช็อตเด็ดเลยครับ น่าจะมีสักคันนะช็อตเด็ด นี่ครับเดี๋ยวรอก่อน เผื่อจะมี มาแล้วครับสายร้อนครับ นี่แหละ คนนี้แหละจะให้ช็อตเด็ด มาเลย มาจมให้ได้ช็อตเด็ดซะดีๆ เอาช็อตเด็ดเด้อช็อตเด็ด เหยียบเลยดิ โอ้ รถไถทำงานไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้ ตัดแล้ว เอาไล่ตูดกันมาเลยครับสงสัยจะแข่งกันนะเนี่ย สองคันนี้แข่งกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวมาชม ดั้มกรีนครับจะมีช็อตเด็ดไหม โอ้ ลั่นทุ่งลั่นทุ่ง โอ้ เป็นยังไงบ้างฝั่งนี้ โอ้ยสบายสบายครับ ไม่ยุบ เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขี่ขึ้นกองดินมา โอ้ยไม่ใจเลย แถบเหลือง อีกไม่นานผมคงจะได้ติดครับแถบเหลืองนี่แหละ โอ้จะบอกให้เราดีครับใหญ่มากเลย จอดยกดำกันแล้วครับ เปราะประเปราะปะ โอ้โห ไม่ถึงฝั่งฝันเลยครับ ไม่มีใครจมให้ดูเลย ผมจมบ่อยแล้วครับไม่ต้องดูผมก็ได้ จมทั้งวันเลยครับวันนี้ ปิดท้ายด้วยเสียน้อยครับ โอ้ไม่ยอมครับไม่ยอม โอ้โอ้โอ้ไม่ยอมครับเอียงแท้ๆเลย เสียน้อยบอกจิ๊บจิ๊บครับแค่นี้ ไม่ใช่ปัญหา นี่ โอ้ มีแต่คนแกล้งเลยครับ เดี๋ยวไปดูท่อรถดั้มกรีนนะครับ โอ้ย สงสัยจะร้อนแรงครับตรงนี้ ผมว่า เป็นแบบนี้ไปเรื่อยนี่ผมว่านี่ จะเป็นสีรุ้งนะครับตรงนี้ เนี่ยน่าจะเป็นสีรุ้งเลยแหละ ว่าร้อนไปร้อนมาก็จะ จาก จาก สีทองก็จะกลายเป็นสี สีฟ้าหรือเปล่าครับ สีฟ้าแล้วก็ม่วงลุ้งไปเลย สีรุ้ง ของผมทำไมมันไม่เป็นเนาะ หรือว่ากลวยมัน กลวยมันไอ้นี่เกินไปครับมันไม่ มันไม่เฉียง มันเฉียงไม่เยอะ หรือเปล่า โอเคครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเด็ดๆมาให้ชมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ